สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเช็คผลลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ตรวจสอบสถานะผ่านหรือไม่ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ประชาชนคนไทยนะครับลงทะเบียนไปน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความสนใจของคนไทยก็ใจจดใจจ่อไปอยู่ที่การตรวจสอบสถานะนะครับว่าจะผ่านกันหรือไม่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่ 12 กันยายน 65 นะครับเช็คผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตรวจสอบสถานะผ่านหรือไม่ความคืบหน้าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือบัตรคนจนหลังจากมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม 2565 ล่าสุดกระทรวงการคลังพร้อมเปิดให้ประชาชนตรวจสอบสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกวันศุกร์ตลอดเดือนกันยายนเป็นต้นไปโดยจะประกาศสิทธิผู้ที่ผ่านการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทั้งหมด 8 รอบเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึง 11 พฤศจิกายน 2565 สรุปวันเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รอบที่ 1 จะประกาศในวันที่ 16 กันยายน 2565 ผู้ที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 5 กันยายน 2565 ถึง 8 กันยายน 2565 จะสามารถเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในวันที่ 16 กันยายน 2565 เป็นต้นไปรอบที่ 1 นะครับกลุ่มที่ลงทะเบียนในวันนี้นะครับท่านใดลงทะเบียนในวันไหนก็ต้องจำกันด้วยนะครับจะได้มาเช็คถูกนะครับว่าจะตรวจสอบได้ในวันไหนนะครับรอบที่ 2 นะครับจะประกาศในวันที่ 23 กันยายน 2565 ผู้ที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 9 กันยายน 2565 ถึง 15 กันยายน 2565 จะสามารถเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในวันที่ 23 กันยายน 2565 เป็นต้นไปรอบที่ 3 นะครับจะประกาศในวันที่ 30 กันยายน 2565 สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 16 กันยายน 2565 จนถึง 22 กันยายน 2565 จะสามารถเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในวันที่ 30 กันยายน 2565 เป็นต้นไปรอบที่ 4 นะครับประกาศวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ผู้ที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 23 กันยายน 2565 ถึง 29 กันยายน 2565 จะสามารถเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในวันที่ 7 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป รอบที่ 5 นะครับ ประกาศวันที่ 14 ตุลาคม 2565 สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในวันที่ 30 กันยายน 2565 ถึง 6 ตุลาคม 2565 จะสามารถเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป รอบที่ 6 ประกาศวันที่ 21 ตุลาคม 2565 สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 7 ตุลาคม 2565 จนถึง 13 ตุลาคม 2565 จะสามารถเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป รอบที่ 7 นะครับ ประกาศในวันที่ 28 ตุลาคม 2565 สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ถึง 19 ตุลาคม 2565 จะสามารถเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในวันที่ 28 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป รอบ 8 นะครับ รอบสุดท้ายจะประกาศในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 สำหรับผู้ที่มีสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สมบูรณ์นะครับ กลุ่มนี้สามารถแก้ไขข้อมูลได้ในวันที่ 20 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายน 2565 ณ จุดที่ลงทะเบียน และสามารถเช็คสถานะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 ใครลงทะเบียนวันไหนก็ต้องเช็ควันที่ท่านลงทะเบียนด้วยนะครับ แล้วจะได้รู้ว่าจะมีการประกาศวันไหนนะครับหากตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ไม่สมบูรณ์ เกิดจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนหรือครอบครัวที่ให้ไว้ไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ผู้ลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลของตัวเองให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ได้ลงทะเบียนหรือได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น วิธีตรวจสอบผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียน การตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองได้ในวันที่ 16 กันยายน ถึง 11 พฤศจิกายน 2565 โดยสามารถตรวจสอบผลการสมัคร ผลการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ 2 ช่องทางดังนี้ 2 ช่องทางที่จะตรวจสอบผลได้นะครับก็คือ 1. ช่องทางการตรวจสอบสถานะออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ คลิกปุ่มสีส้ม ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน เพียงพิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วก็วันเดือนปีเกิด อีกวิธีนะครับก็คือตรวจสอบผลการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนผ่านจุดบริการรับลงทะเบียน ให้ไปติดต่อที่จุดลงทะเบียน และยื่นตรวจสอบสิทธิ์ โดยแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาขอตรวจสอบผลการสมัคร และยื่นบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่สำหรับท่านใดที่ไม่เก่งทางด้าน IT นะครับก็ให้มาที่หน่วยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะจัดการให้กับท่านนะครับ ท่านมีหน้าที่พกบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ แล้วก็เอามาเช็คผลลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่นะครับ ก็จะรู้ทันทีนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะไปตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทางหน่วยลงทะเบียนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ท่านต้องดูด้วยว่า ผลของท่านออกมาหรือยังนะครับท่านลงทะเบียนรอบไหนผลออกวันที่เท่าไหร่นะครับท่านต้องเช็คตรงนั้นด้วยถ้าผลยังไม่ออกนะครับท่านมาเช็คก็เสียเวลาเปล่านะครับท่านจะทำการเดินทางไปแบบเสียเที่ยวนะครับพรุ่งนี้มีเงินเข้าสูงวัยรับรอบ3เดือนกันยายนอีก4วันเข้าอีกรอบ4เดือนหน้ามีหรือไม่วันนี้ผมมีข่าวดีนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุพรุ่งนี้จะมีเงินเข้ากันแล้วนะครับโดยกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับจะได้รับเงินในรอบที่3แล้วนะครับหลังจากรับรอบแรกนะครับในวันที่1กันยารอบ2ก็ในวันที่9กันยานะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบ3แล้วก็คือวันที่15กันยานั่นเองนะครับหลังจากนั้นรออีก4วันท่านก็จะได้รับเงินเข้าอีกรอบเป็นรอบที่4นะครับเดือนนี้เข้าเต็มๆนะครับแต่เดือนหน้าจะมีหรือไม่นะครับก็ไปรับชมกันได้เลยครับนี่นะครับตารางเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมงบประมาณปี 2565 สำหรับงวดที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะครับคืองวดที่6วันที่นะครับก็คือ15กันยา65อันนี้นะครับเป็นเบี้ยของเดือนกรกฎาคม65นะครับแปลว่ารัฐบาลจ่ายท่านช้าไป2เดือนนะครับโดยท่านที่ถือบัตรคนจนแล้วก็มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีก็จะได้รับ100 บาทท่านที่ถือบัตรคนจนนะครับแล้วก็รายได้ตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีก็จะได้50 บาทนะครับสังเกตนะครับงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วเดือนหน้าเงินตามมาตรการนี้จะไม่มีแล้วนะครับตามตารางนี้งวดของวันพรุ่งนี้นะครับจะตรงกับงวดของเดือนกรกฎาคม65รัฐบาลจ่ายช้ามา2เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวงวดเดือนสิงหาคม65กันยา65แล้วก็ตุลา65เรื่อยไปนะครับรัฐบาลก็จะไปจ่ายให้ท่านวันข้างหน้านะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะครับแต่ส่วนตัวผมมองนะครับว่าน่าจะไม่ใช่ในเร็ววันนี้นะครับก็คือน่าจะครึ่งปีหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับกว่าที่ท่านจะได้รับในงวดเดือนสิงหาคม65นะครับและที่ผมบอกนะครับอีก4วันก็จะมีเงินเข้าอีก1รอบนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุอันนี้เป็นตารางโอนเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุอนุมัติ6เดือนนะครับโดยงวดที่ท่านจะได้รับนี้เป็นงวดที่3นะครับงวดสุดท้ายอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินของวันที่15กันยานะครับกับเงินของวันที่19กันยานี้ท่านจะได้รับเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับเดือนหน้าไม่มีแล้วโดยเบี้ยที่ท่านได้รับนะครับเป็นเบี้ยของเดือนกันยายน 2565 อันนี้ไม่ได้ตกเบิกนะครับจ่ายตรงเดือนนะครับโดยกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60-69 ปีนะครับจะได้รับ100 บาทแล้วผู้สูงอายุที่มีอายุ 70-79 ปีนะครับจะได้รับ150 บาทผู้สูงอายุอายุ 80-89 ปีนะครับจะได้รับ200 บาทแล้วก็ผู้สูงอายุที่อายุ 90 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับ250 บาทโดยเงินตามมาตรการนี้นะครับที่ว่าหมดแล้วจะไม่เหมือนมาตรการเมื่อสักครู่นะครับมาตรการสักครู่นี้อีกประมาณครึ่งปีผมว่ามันก็น่าจะกลับมานะครับแต่มาตรการนี้น่าจะกลับยากนะครับนอกจากเดี๋ยวรัฐบาลจะมีเงินหรือมีงบประมาณหรืออาจจะมีการไปกู้เพิ่มมานะครับก็อาจจะมีเงินมาแจกแต่อันนี้เป็นมาตรการพิเศษพิเศษสุดๆเลยนะครับก็คือไม่เคยมีมาก่อนนะครับเพิ่งจะมีครั้งนี้ครั้งแรกก็เลยเดาไม่ถูกนะครับว่ามาตรการนี้จะกลับมาหรือไม่นะครับแต่ส่วนตัวผมมองก็ไม่น่าจะกลับนะครับสำหรับเงินเมื่อสักครู่นะครับเงินจะเข้าในบัตรคนจนนะครับแต่เงินตรงนี้จะเข้าในบัญชีธนาคารของท่านที่ท่านได้รับกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับหรือที่เรียกว่าเบี้ยหลักท่านได้รับเบี้ยหลักทางไหนนะครับเงิน ตรงนี้ก็จะเข้าที่เดียวกันเลยนะครับ ถ้าท่านเข้าบัญชีไหนก็จะเข้าบัญชีนั้น หรือถ้าท่านรับเป็นเงินสด ท่านก็ต้องไปรับเงินในที่ที่ท่านเคยไปรับนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของท่านผู้สูงอายุนะครับ จะได้รับเงินอีก 2 รอบในเดือนนี้นะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีด้วยก็คือ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะครับ เดือนต่อไปก็จะไม่มีเงินพวกนี้แล้วนะครับ